สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนการส่งงานด้วย Microsoft Teams ครับ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนครับว่าอาจารย์ท่านใดเป็นคนสั่งงาน อย่างเช่น อาจารย์วิศรุตนะครับ ได้มีการสั่งงาน หรือมีความเคลื่อนไหวนะครับในห้องของอาจารย์วิศรุตนะครับ เช่นเลขสองตรงนี้นะครับ แสดงว่าอาจารย์วิศรุตได้ทำการสั่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแจ้งเตือนสองอย่างนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปนะครับ ดูได้ในห้องนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในห้องนะครับ ทั่วไปนะครับ หรือถ้านักเรียนไม่อยากสับสนนะครับ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปที่งานที่มอบหมายปุ่มตรงนี้ครับหลังจากนั้นแล้วเมื่อเข้าในเมนูงานที่มอบหมายแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นรายวิชานะครับเรียงกันเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็มาดูรายวิชาที่อาจารย์เขาสั่งงาน เช่น อาจารย์วิศรุตสั่งงานเมื่อสักครู่นี้ กดคลิกเข้าไปครับ และกดถัดไป ก็จะเห็นคำว่ามอบหมายแล้วนะครับ มอบหมายแล้วนั่นคืองานที่อาจารย์เขาได้ทำการมอบหมายนะครับ จะประกอบไปด้วยอะไร คือ หนึ่ง ชื่อใบงาน สอง คะแนนเต็มนะครับ และ สาม วันครบกำหนดนะครับ เช่น ครบกำหนดวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ เวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ แสดงว่านักศึกษาจะต้องทำก่อนนะครับ เมื่อนักศึกษาคลิกเข้าไปที่ใบงานที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นคำสั่งนะครับต่างๆที่อาจารย์ได้ทำการเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ และจะมีเกณฑ์การให้คะแนนหรือเกณฑ์การประเมินนะครับ นักศึกษาก็สามารถดูได้เลยว่าเป็นลักษณะของรูบิก นักเรียนก็สามารถดูจากเกณฑ์ได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นให้กดปิดครับ เมื่อดูคำสั่งเรียบร้อยแล้ว ดูเอกสารอ้างอิง อาจารย์ได้ทำการส่งเอกสารอ้างอิงมาแสดงว่าเราสามารถคลิกเพื่อเปิดดูเอกสารอ้างอิงได้ครับเอกสารอ้างอิงนี้อาจารย์บางท่านเขาอาจจะเป็นลักษณะของการถามและตอบ เราสามารถพิมพ์นะครับ ลงในเอกสารนี้นะครับ แล้วกดส่งไปให้อาจารย์เขาได้เลยครับ หรือบางคนไม่สะดวกจะพิมพ์ในออนไลน์ ก็สามารถคลิกเข้าไปพิมพ์ในลักษณะของ Open in Desktop App นะครับ ก็คือโปรแกรม Microsoft Office ได้ทำการติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมที่อยู่ในเครื่องของเราทำงานของอาจารย์เขาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดปิดครับ เราสามารถคลิกดูตัวอย่างของอาจารย์ที่มอบหมายไว้ให้เรานะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดนะครับ ทีนี้เราจะส่งงานเรายังไงนะครับ วิธีการส่งงานจะเห็นคำว่างานของฉัน นะครับ ให้นักเรียนกดคำว่าเพิ่มงาน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูให้ส่งงานหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OneDrive นะครับ แสดงว่านักศึกษาได้ทำการอัปโหลดลงไปใน OneDrive แล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถเลือกงานของนักเรียนนะครับที่อยู่ใน OneDrive ได้เลยนะครับ ต่อมาครับไฟล์ใหม่นะครับ ไฟล์ใหม่นะที่นี้คือ ถ้าอาจารย์เขาต้องการให้นักเรียนพิมพ์งานไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Microsoft Word PowerPoint หรือ Excel ก็สามารถใช้ โปรแกรมเหล่านี้นะครับที่เป็นไฟล์เหล่านี้นะครับ ส่งอาจารย์เขาได้เลย ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม Microsoft Word นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ ชื่อไฟล์นะครับ เราจะต้องตั้งชื่อ เช่น นาย ขยันเรียน หมั่นเพียร อ่านะครับ ทำ portfolio สมมุติแล้วกันนะครับ กดแนบ หลังจากนั้นไฟล์ของเราจะไปปรากฏอยู่ที่งานของฉัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราทำการแนบแล้ว ไฟล์ของเราตรงนี้จะเป็นเอกสารว่างเปล่านะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ เราจะต้องคลิกเข้าไปครับ เพื่อทำการแก้ไขหรือทำเอกสารนั้นนะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ Edit Document ด้านบนนี้ หลังจากนั้นครับ ถ้านักเรียนอยากจะ Edit in Desktop App แสดงว่านักเรียนเอาไปทำในโปรแกรมที่ติดตั้งนะครับ อยู่ในคอมพิวเตอร์ นักเรียนก็สามารถกดตรงนี้ได้ แต่ถ้านักเรียนไม่มีนะครับ สามารถกดไปที่ Edit in Browser ได้ครับ เมื่อคลิกเข้าไปที่ Edit in Browser แล้ว เราก็สามารถทำเอกสารของเราได้เลยนะครับ ใช้งานได้เหมือนนะครับ การใช้งานบน Desktop เลยนะครับ อ่าเราก็ปรับแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำการเซฟให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อทำการเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะขึ้นว่า Save it นะครับ มันทำการเซฟเสร็จแล้วให้นักเรียนกดปิด นะครับ มาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เป็น portfolio ของนักเรียนตรงนี้นะครับ เป็นงานของนักเรียนตรงนี้นะครับ แต่ถ้านักเรียนอยากจะเพิ่มงานนะครับ ที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่อยู่ในเครื่องนักเรียนก็สามารถคลิกคำว่าเพิ่มงานครับ ในกรณีที่นักเรียนจะต้องเอางานที่อยู่ในเครื่องของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนเลือกไปที่อัปโหลดจากอุปกรณ์นี้ อ่า หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็เลือก อ่า เลือกนะครับ ตามแฟ้มที่นักเรียนกำหนดเอาไว้นะครับ เช่น ตรงนี้นะครับ รอให้อัปโหลดเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้น สามารถดูงานของนักเรียนได้นะครับ ในที่นักเรียนส่งไปนะครับ อ่า แล้วก็กดปิด นะครับ เสร็จแล้วทำยังไง เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็กดคำว่าส่งครับ ก็จะมีกราฟิกน่ารักน่ารักนะครับ ขึ้นมานะครับ ถ้ากดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้านักเรียนนะครับ รู้สึกว่าเอ้ยทำผิดนะครับ นักเรียนสามารถกดยกเลิกส่งงานตรงนี้ได้และกลับมาแก้ไข นักเรียนก็เข้าไปแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดส่งครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นการส่งงาน หลังจากนั้นนักเรียนกดเข้ามาที่ย้อนกลับครับ และจะเห็นคำว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว นั่นคืองานที่นักเรียนได้ทำการส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปวิชาอื่นให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่ด้านบนครับ และก็เลือกวิชาอื่น เช่น อาจารย์สายฝนก็ได้สั่งงานเช่นกัน กดคลิกเลือกอาจารย์สายฝนและกดเสร็จสิ้น แสดงว่าอาจารย์สายฝนได้ทำการสั่งใบงานทั้งหมด สอง ใบงานนะครับ นักเรียนก็ทำเช่นเดิมเหมือนสักครู่นี้ได้เลย และในกรณีที่อาจารย์เขาทำการตรวจคะแนนเรียบร้อยแล้ว มันจะทำการส่งมาให้นักเรียนอัตโนมัติเลยครับ หลังจากนั้นเมื่ออาจารย์ทำการตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นข้อความนะครับ แจ้งเตือนว่ามีการตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปที่การแชท หลังจากนั้นก็จะเห็น assignment ใบงานนะครับ ของอาจารย์ที่ได้ทำการมอบหมายให้กับนักเรียนทำเมื่อสักครู่นี้ก็คือการสร้าง portfolio นักเรียนสามารถดูว่าอาจารย์ทำการตรวจสอบไปแล้วนี่ ส่งคำติชมแนะนำยังไง สามารถกดเข้าไปดูที่ View Assignment ครับ มันก็จะเข้าไปยังหน้าที่เราทำงานเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราสามารถส่งอีกครั้งแสดงว่าถ้าอาจารย์ต้องการให้แก้ไขนะครับ หรืออาจารย์เขาต้องการแค่ส่งคำติชมมา ก็จะเห็นคำติชมของอาจารย์เขา และคะแนนที่ได้นั่นคือคะแนนเต็มครับ การและนี่ก็คือการใช้ Microsoft Teams เพื่อการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อการส่งงานครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้นักเรียนส่งงานให้ตรงเวลา ดูคำสั่งให้ละเอียดนะครับ และค่อยกดส่งจะมีกราฟิกขึ้นทุกครั้ง วันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ